ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชยปราการ ขอนำเสนอ 1 สศช 1 ชุมชนแห่งการเรียนรู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้บ้านดอยเวียง เรื่องการส่งเสริมและการต่อยอดการขาย ชาอัสสัมบ้านดอยเวียงสู่ตลาดคุณภาพ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านดอยเวียง หมู่ที่ 18 ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนชาติพันธุ์ชาวราหูเหลือง ตั้งอยู่บนภูเขาสูงประมาณ 1,400 เมตรจากระดับน้ำทะเล มีภูมิอากาศและภูมิประเทศที่เหมาะต่อการเพาะปลูกชาอัสสัม ทำให้ชาอัสสัมของหมู่บ้านดอยเวียง มีคุณภาพดี มีกลิ่นหอม รสชาติเข้มข้น เป็นที่ต้องการของตลาด ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านดอยเวียง ได้เล็งเห็นชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านดอยเวียง มีความรู้ด้านการเพาะปลูกและการแปรรูปชาอัสสัม แต่ยังขาดความรู้ด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ และการเข้าถึงตลาดออนไลน์ ทำให้ไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลผลิตชาอัสสัมได้อย่างเต็มศักยภาพ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องส่งเสริมและต่อยอดการขายชาอัสสัม เพื่อยกระดับคุณภาพสินค้า พัฒนาบรรจุภัณฑ์ ส่งเสริมการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงสร้างอัตลักษณ์ของชาอัสสัมของหมู่บ้านดอยเวียง ให้เป็นที่รู้จัก สร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนแก่ชุมชน การส่งเสริมและการต่อยอดการขายชาอัสสัมบ้านดอยเวียง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะด้านการตลาด การสร้างแบรนด์และการขายชาอัสสัมให้แก่ชาวบ้านในชุมชนบ้านดอยเวียง ให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการจำหน่ายสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย เพื่อสร้างความน่าสนใจและความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ทั้งยังสนับสนุนการจำหน่ายในตลาดท้องถิ่นและตลาดออนไลน์ รวมถึงส่งเสริมความเข้มแข็งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในการบริหารจัดการและต่อยอดธุรกิจชาอัสสัมอย่างยั่งยืน การดำเนินการส่งเสริมและต่อยอดการขายชาอัสสัมของหมู่บ้านดอยเวียง จะเริ่มต้นจากการประชุมคณะทำงานร่วมกับผู้นำชุมชน เพื่อวางแผนและกำหนดแนวทางการดำเนินงาน รวมทั้งสำรวจข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับจำนวนครัวเรือนผู้ปลูกชา ปัญหาและอุปสรรคในการจำหน่าย จากนั้นจะมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพของชาวบ้าน โดยเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ การพัฒนาตลาด การจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ตลอดจนการถ่ายภาพและการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์สินค้า เพื่อให้ชาวบ้านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจำหน่ายชาอัสสัมได้จริง สรุปผลการดำเนินงาน การส่งเสริมและต่อยอดการขายชาอัสสัมบ้านดอยเวียง ได้มีการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย และสะท้อนเอกลักษณ์ของชุมชน มีกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการตลาดออนไลน์ การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ การถ่ายภาพสินค้า และการบริหารจัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมถึงการสร้างช่องทางจำหน่ายใหม่ทั้งในตลาดท้องถิ่น และแพลตฟอร์มออนไลน์ อาทิเช่น Facebook TikTok Shop Shopee และ Lazada และพัฒนาแหล่งเรียนรู้การทำชาอัสสัม ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้กระบวนการผลิตชา ชงชา และวิถีชีวิตชุมชนชาวราหูเหลือง สร้างรายได้เสริม และสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจให้ชุมชน ชาวบ้านมีความรู้ความสามารถด้านการตลาด และการขายออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ชาอัสสัมมีคุณภาพและดึงดูดผู้บริโภค